ภูมิ คุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ณ บ้านจานตำราหมู่ที่ 5 ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อออส คุณแม่เหรียญ ปุ๋ยนอก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวม 4 คนได้แก่ 1. คุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอกผู้วายชน 2. นางมะลิปุ๋ยนอกเสียชีวิตแล้ว 3. แม่เลียบแก๊บพิมาย ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองปรือ ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย และ 4. แม่เลาะปุ๋ยนอกเสียชีวิตแล้ว การศึกษา คุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก ได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบ้านจานตำรา จากนั้นได้ออกมาช่วยเหลือบิดามารดาประกอบอาชีพทำนาด้วยความขยันขันแข็ง และทำหน้าที่บุตรชายคนโตด้วยความรับผิดชอบ ชีวิตสมรส คุณพ่ออ่อนได้สมรสกับคุณแม่ด้วง สกุลเดิมดำงูเหลือม ซึ่งเป็นชาวบ้านขำกลางหมู่ที่ 8 หลังจากสมรสแล้วทั้งคู่ได้มาสร้างหลักปักฐานที่บ้านจานตำราแห่งนี้ มีบุตรธิดาด้วยกันรวม 9 คนได้แก่ 1. นายหวนปุ๋ยนอก เสียชีวิตแล้ว มีหลานปู่2 คน 2. นางหวย เรศสันเทีย สมรสกับนายล็อตเรศสันเทีย ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต มีหลานตา2 คน 3. นางทองดีแก้วจอหอ สมรสกับนายมนแก้วจอหอ ปัจจุบันนายมนเสียชีวิตแล้ว มีหลานตา2 คน 4. นางบุญเลี้ยงศรีแก่นแก้ว สมรสกับนายชัยวัฒน์ศรีแก่นแก้ว ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดนครปฐม มีหลานตา2 คน 5. นางวิไลศรีทอง สมรสกับนายละมุดศรีทอง ปัจจุบันนางวิไลเสียชีวิตแล้ว มีหลานตา2 คน 6. นายวิรัตปุ๋ยนอก สมรสกับนางประดิษฐ์ปุ๋ยนอก ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีหลานปู่2 คน 7. นายวิโรธปุ๋ยนอก สมรสกับนางปราณีปุ๋ยนอก ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านตะบอง มีหลานปู่2 คน 8. นางสาวปรียาพรปุ๋ยนอก เสียชีวิตแล้ว และ 9. นายพรณรงค์ปุ๋ยนอก สมรสกับนางสาวอารีรัตน์ปุ๋ยนอก ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา การครองเรือน คุณพ่ออ่อน พร้อมด้วยคุณแม่ด้วงปุ๋ยนอก ได้ช่วยกันประกอบอาชีพด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทั้งยังเฝ้าอบรมบ่มเพาะ และเลี้ยงดูลูกๆทั้ง9คนจนเติบใหญ่ ด้วยความรักความเอาใจใส่ และกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของความมานะอดทน ทั้งยังพร่ำสอนให้ลูกๆทุกคน รู้จักพึ่งพาตนเอง จะได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม วิถีชีวิตของคุณพ่ออ่อน เป็นชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียง ชอบหาปลาเป็นอาหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และแจกจ่ายเพื่อนบ้านตามสมควร คุณพ่ออ่อนยังเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจดีมีเมตตา ช่วยเลี้ยงหลานๆจนเติบโต และพร่ำสอนให้เป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่าย คุณพ่ออ่อนจึงเป็นที่เคารพรัก และเป็นดั่งร่มโพใบใหญ่ ร่มไทรใบหนา ที่ลูกๆหลานๆให้ความเคารพนับถืออย่างไม่เสื่อมคลาย ที่สุดแห่งชีวิต ตามปกติคุณพ่ออ่อนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ยังคงดำเนินชีวิตได้ตามปกติ จนกระทั่งวันที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 คุณพ่ออ่อนเริ่มมีอาการเจ็บป่วย ลูกๆหลานๆจึงได้นำไปรักษาที่โรงพยาบาลพิมาย คุณหมอได้รักษาตามอาการ และนัดให้มาพบอีก3ครั้ง จากนั้นในวันที่ 26 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ได้ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญตรวจดูอาการอย่างละเอียด และได้แจ้งให้ญาติญาติทราบว่า คุณพ่ออ่อนเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย และอนุญาตให้กลับมารักษาต่อตามอาการที่บ้าน โดยมีลูกๆหลานๆมาคอยเฝ้าดูแลปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 ช่วงเวลา 6 นาฬิกา คุณพ่ออ่อนเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบหายใจไม่สะดวก ไม่มีเรี่ยวแรง ลูกๆหลานๆจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลพิมาย และแล้วในเวลา 8 นาฬิกา คุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก ก็ได้สิ้นลมหายใจลงด้วยอาการอันสงบ ท่ามกลางความอาลัยรักของลูกๆหลานๆและญาติพี่น้องทุกคน สิริอายุได้ 82 ปี ขอกุศลผลบุญที่คุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก ได้สร้างสมมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน อีกทั้งผลบุญที่ครอบครัวและญาติมิตร ได้บำเพ็ญในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ดลบันดาลให้ ดวงวิญญาณของคุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก ได้สถิตณสุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ อาลัยคุณพ่ออ่อนปุ๋ยนอก พ่อคือผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกผูกนิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเวลา เพียงเพื่อลูกได้มีชีวิตรอด พ่อโอบกอดอดกลั้นสู้ปัญหา เพียงลูกรักบังเกิดเลิศปัญญา พ่ออุตส่าห์ฝ่าฟันไม่หวั่นใด กำลังใจจากใครๆไม่เท่าพ่อ เรี่ยวแรงหมดรันทดท้อพ่อเติมให้ รักของพ่อก่อด้วยแสงของแรงใจ รักของพ่อช่วยป้องภัยไม่แผ่วพาน พระคุณของพ่อนี้มีใดเปรียบ เกินฟ้าเทียบเทียมสมุทรสุดไพศาล พระคุณพ่อลูกซาบซึ้งตรึงดวงมาร ขอพบพานเป็นลูกพ่อทุกชาติไป พนมมือกราบแนบแทบเท้าพ่อ ลูกจะขออโหสิกรรมทำบุญให้ วิญญาณพ่อสู่สวรรค์อันอำไพ หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทิน ด้วยรักและอาลัยจากภรรยาและลูกๆหลานๆทุกคน